นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่าน เรื่อง เย่เฟิง มังกรบ้าออกจากคุก บทที่ 816 ตายด้วยดวงตาที่ไม่อาจให้อภัยเงียบ ที่เกิดเหตุเงียบกริบ การปรากฏตัวของฉากในตอนนี้ทำให้ทุกคนจ้องมองมาที่เขา เดิมทีไบลี่เทเลาคิดว่าเย่เฟิงถูกพลังลึกลับและผิดปกติของเอ็กอวนมิตูยับยั้งไม่สามารถขยับเขยื้อนได้และทำได้เพียงนั่งรอความตายผลก็คือ ฉันไม่เคยคาดคิดว่าเย่เฟิงจะไม่หลบหรือหลบหลีกและเขาสามารถเคลื่อนไหวได้ดี ในที่สุดเอ็กอวนมิตูก็ตกอยู่ในเงื้อมมือของเย่เฟิงอย่างสมบูรณ์ ปรัชนีในขณะนี้ไบลี่เทเลาอยู่ในภวังค์และเดาอะไรบางอย่างได้ไม่ชัดเจน เป็นไปได้ไหมว่าเย่เฟิงเป็นนักล่าด้วย ถ้าเป็นเช่นนั้นมันก็สมเหตุสมผลแล้วว่าทำไมเขาถึงสามารถฝึกสัตว์ร้ายเอ็กซี่ที่หลบหนีได้อย่างง่ายดายเหมือนเป็นสัตว์ขี่และจับมือเอ็กอวนมิตูได้อย่างง่ายดาย นี่ส่วนมีจูถูกเขาจับไปจริงๆเหรอ ไปลี่ชิงก็ตกตะลึงเช่นกันไม่คาดคิดว่าจะมีใครบางคนเอาเอ็กอวนมิตูที่ทำให้สัตว์ดุร้ายโบราณพูดถึงมันได้อย่างง่ายดาย หาอะไรเป็นไปได้ไหมว่าลูกปัดเอ็กอวนมิเป็นของปลอม 555 หัวกัวตงดีใจทันทีคุณเห็นไหมอาจารย์ของฉันก็เก่งมากเหมือนกัน อัญญประกาศคู่ผู้ชายคนนี้ทรงพลังจริงๆไม่น่าแปลกใจที่มันสามารถปราบสัตว์ร้ายเอ็กซี่ได้อย่างง่ายดาย แต่มันจะไม่ทำงานถ้าคุณไม่ทำในขณะนี้แม้แต่ไบลี่คิงก็เกือบจะคุกเข่าลง นอกจากความชื่นชมแล้วลึกๆในใจยังรู้สึกด้วยซ้ำว่าการเป็นที่พึ่งของชายผู้แข็งแกร่งเช่นนี้ย่อมไม่เป็นที่ยอมรับ อย่างโกเบนี่ผมทำแต้มได้ 83 แต้มด้วยกันและด้วยสามารถแบกคนที่แข็งแกร่งไว้บนหลังของเขาฆ่าทุกทิศทุกทางและล้อมมันไว้ตัวเขาเองจึงกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งในขณะนี้ นักล่ายิ่งตกตะลึงราวกับว่าเขาเห็นผีในตอนกลางวันแสกๆนี่เป็นไปได้ยังไงเนี่ยนั่นคือลูกปัดเอ็กอวนมิของฉันทำไมคุณถึง ลูกปัดเอ็กอวนมิถูกควบคุมโดยเขาอย่างสมบูรณ์หลังจากขว้างไป ไม่เพียงแต่จะยับยั้งฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นแต่ยังสามารถนำกลับมาได้อย่างมั่นคงอีกด้วยด้วยเหตุนี้ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าทันทีที่เย่เฟิงเข้ามาครอบครอง ความสัมพันธ์ระหว่างคนคนนั้นกับซวนมิซูก็ขาดสะบั้นลงไม่ว่าคนคนนั้นจะพยายามอย่างเต็มที่แค่ไหนเขาก็ไม่สามารถจำเอ็กอวนมิซูกลับมาได้นี่ ชายคนนั้นตกใจและหวาดกลัวจากนั้นพูดอย่างโกรธเกรี้ยวว่า เอาไข่มุกซวนมี่คืนมาให้ฉัน อัญญประกาศคู่ พลังลึกลับในลูกปัดนั้นจึงประกาศต่อมันว่า คุณโยนมันให้ฉันเองฉันจะไม่สุภาพ ตอนนี้ลูกปัดเอ็กอวนมิเป็นของฉันแล้ว อะไรนะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายคนนั้นก็โกรธจนแทบจะหายใจไม่ออก หากคุณไม่สามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยตัวเอง คุณจะสูญเสียเอ็กอวนมิตูแทนหรือไม่ ตอนนี้ให้กลับไปรายงานกษัตริย์เจียงหนานคนเดียว ฉันกลัวว่าแม้แต่องค์กรนักล่าก็จะไม่สามารถกลับมาได้ ฉันไม่สนายหรอกว่านายจะใช้เวทมนต์อะไรควบคุมซวนมิจูของฉัน แต่ฉันจะพูดอีกที ชายคนนั้นตะโกนด้วยความหงุดหงิด เอาซวนมิจูคืนฉันมา เอาล่ะ เย่เฟิงตามไปรูปแบบเดียวกัน และยังทำท่าทางขว้างลูกบอลพร้อมที่จะใช้วิธีเดียวกันเพื่อลองพลังของเอ็กอวนมิตูและฆ่ามัน เมื่อเห็นว่าเย่เฟิงต้องการใช้พลังของเอ็กอวนมิตูเพื่อตอบโต้ตัวเอง ชายคนนั้นตื่นตระหนกในทันทีแสดงสีหน้าหวาดกลัว ไม่ อย่า แต่ในไม่ช้าชายคนนั้นก็ตระหนักได้ว่าเย่เฟิงแค่เลียนแบบสิ่งที่เขาเพิ่งทำและแสดง ไม่ต้องพูดถึงถ้าคุณไม่ใช่นักล่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจวิธีการลึกลับเฉพาะขององค์กรนักล่าของพวกเขา กล่าวอีกในหนึ่งแม้ว่าเอ็กวนมิเพิลจะตกอยู่ในมือของผู้อื่นแต่ก็เป็นเพียงหินธรรมดา นอกจากนี้คนคนนั้นยังมั่นใจว่าเขาสามารถได้ลูกปัดเอ็กวนมิที่ถูกขว้างไปกลับคืนมาและเขาจะไม่พลาดมันอีก รีบโยนมันมาทางนี้ จู่ๆชายคนนั้นก็เร่งเร้าอย่างกระวนกระวายจากความตื่นตระหนกในตอนแรก เย่เฟิงก็ตระหนักถึงจุดนี้เช่นกัน หากอีกฝ่ายสลายพลังของซวนมิซูอย่างง่ายดายเหมือนกับเขาในตอนนี้ มันจะไม่ส่งคืนให้อีกฝ่ายโดยเปล่าประโยชน์ ช่างเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น ปรัชนี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เฟิงก็วางมือลงอีกครั้งจะไม่ใช้ไข่มุกเสวียนมี่อีกต่อไป คุณจะฆ่าไก่ด้วยค้อนขนาดใหญ่ได้อย่างไร ปรัชนี เพื่อจัดการกับอันธพาลที่เข้ามาลอบสังหารเขา เย่เฟิงมีหลายวิธีเย่เฟิงหยิบหอกศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากอกของเขาทันที ฮะ เมื่อเห็นเช่นนี้ชายคนนั้นก็สะดุ้งอีกครั้งนึกว่าเจ้าเด็กนี่บ้าไปแล้ว คุณจะใช้สิ่งดั้งเดิมเช่นนั้นกับตัวเองหรือไม่ นอกเสียจากว่ากระสุนในปืนจะทำจากเอ็กอวนมิชีด้วย ฮึม ชายคนนั้นเยาะเย้ยและครุ่นคิดแน่นอนว่าเด็กคนนั้นเพิ่งเล่นกลเพื่อทำให้ตัวเองตกใจในตอนนี้เขาไม่สามารถใช้พลังของซวนมิชได้เลย หลังจากยืนยันทั้งหมดนี้ชายคนนั้นรู้สึกโล่งใจอย่างมากไม่ว่าเย่เฟิงจะกลับมาหรือไม่ก็ตามเขาก็พร้อมที่จะทำมันด้วยตัวเองแต่ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น บูมคนตรงข้ามที่เกือบจะขยับก็ก้าวเข้ามาทันทีหลังจากนั้นข้าพเจ้ารู้สึกเจ็บศีรษะจึงเอนหลังตอบสนองปืนศักดิ์สิทธิ์ลั่นกระสุนคนยิงต้องโดนคนโดนต้องตาย แม้แต่ฮันเตอร์ที่เคยเห็นอาวุธวิเศษนับไม่ถ้วนที่ใช้จัดการกับสัตว์ร้ายในองค์กรก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเขาจะวันหนึ่งเขาถูกอาวุธร้อนฆ่าตายเขาถูกยิงที่ศีรษะและล้มลงฟอ เมื่อเห็นเช่นนี้ไปลี่ไทล่ากอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างอีกครั้งฉันคิดในใจว่าชายหนุ่มคนนี้คือใครเย่เฟิง ปรัชนีแม้แต่ปืนธรรมดายังมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ในมือของเขาได้อย่างไร แม้แต่นักล่าในตำนานก็ยังถูกเขายิงเข้าที่ศีรษะและเสียชีวิตทันที นี่จบลงแล้วเหรอไปลี่ชิงรู้สึกประหลาดใจและมีความสุขไม่แพ้กันดวงตากลมโตของเธอเบิกกว้างคุณชนะแล้วเหรอไม่จำเป็นต้องพูดนายของข้าไม่เคยต่อสู้ในการต่อสู้ที่ไม่แน่นอนแน่นอนเขาชนะ อัญญประกาศคู่ในเวลานี้เย่เฟิงก้าวไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบและพบว่าชายที่ถูกยิงล้มลงกับพื้นยังคงหายใจอยู่ยังไม่ตายสนิทคุณ ชายคนนั้นตกใจและโกรธและเขาไม่เต็มใจคุณกล้าฆ่าฉันเอาซวน มิซูของฉันไป องค์กรนักล่าของเราจะไม่ปล่อยคุณไปคุณ อัญญประกาศคู่ดูเหมือนว่าคุณยังมีสมบัติอยู่ในตัวซึ่งกำลังกลั้นหายใจอยู่เย่เฟิงนึกขึ้นได้มีลูกปัดเอ็กอวนมีอีกชิ้นไหม หลังจากนั้นเย่เฟิงก็พูดทันทีเคลื่อนไหวโดยตรงซึ่งหลังจากคุยหาคนคนนั้นเขาก็พบก้อนเชือกจริงๆนี่คือโซ่ที่ทำจากหินลึกลับเย่เฟิงจำได้ทันทีแม้แต่สัตว์ดุร้ายโบราณก็สามารถจับได้ทั้งเป็นด้วยโซ่นี้สัตว์ดุร้ายที่ถูกขังอยู่จะสูญเสียพละกำลังชั่วคราว และกลายเป็นไม่ต่างจากสัตว์ป่าทั่วไป เสือเสือดาวและหมาป่าหลังจากติดตามเย่เฟิงหลังจากพบสิ่งมีค่าชิ้นสุดท้ายบนชายคนนั้นเขาไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือท้อแท้หลังจากสูญเสียสมบัติไป ชายคนนั้นร้องไห้อย่างโศกเศร้าจ้องมองไปที่เย่เฟิงอย่างแน่วแน่จากนั้นก็สิ้นใจและเขาไม่ได้อยู่อย่างสงบขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่817โอนย้ายเป้าหมายนี่มันตายแล้วไปลี่ไถหลงรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ไม่คาดคิดว่าปืนที่ดูเหมือนธรรมดาในมือของเย่เฟิงสามารถยิงหัวนักล่าชั้นนำที่สามารถล่าสัตว์โบราณได้อย่างง่ายดาย ชั่วขณะหนึ่งไบลี่เทเลาคิดไม่ออกว่าใครคือเหยื่อและใครคือผู้ล่า ฮ่าฮ่าฉันรู้แล้วอาจารย์หนึ่งมีค่าสองหัวกวดงอดไม่ได้ที่จะโห่ร้องเมื่อเขาเห็นศัตรูที่น่าเกรงขามอีกคนถูกสังหารโดยการยิงเพียงครั้งเดียวโดยอาจารย์ของเขาและตะโกนว่าขอให้มีชีวิตยืนยาว มันทรงพลังมากไปลี่ชิงอดทึ่งไม่ได้เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าแม้แต่ปืนพกที่อ่อนแอที่สุดก็สามารถแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ในมือของเย่เฟิงได้ ฉันไม่สามารถแม้แต่จะจินตนาการได้หลังจากตรวจดูศพก็พบว่าสมบัติทั้งหมดของคนคนนั้นถูกเย่เฟิงขโมยไปไบลี่ไทเจี้ยนอดไม่ได้ที่จะถามด้วยความประหลาดใจว่าเย่เฟิงคุณถูกจัดระเบียบโดยนักล่าด้วยหรือไม่มิฉะนั้นแต่ใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์กรฮันเตอร์จะสามารถจัดการกับลูกปัดเอ็กกวนมินั้นได้อย่างไร ถูกต้องเย่เฟิงพูดแต่ฉันไม่ได้มาจากองค์กรนั้นเย่เฟิงได้รับมรดกของนักล่าแต่เขายังไม่ได้เข้าร่วมองค์กรนักล่ามันเป็นอย่างนั้น ไปลี่ไทล่าก็ตระหนักได้ว่านี่เป็นการยืนยันเพิ่มเติมว่าเย่เฟิงไม่มีสายเลือดของตระกูลโบราณทันใดนั้นไปลี่ไทล่ายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์โดยคิดว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเล็กน้อยและเดิมทีคิดว่าเย่เฟิง เป็นพวกเดียวกับเขาแต่โดยไม่คาดคิดเขาเป็นนักล่าระดับที่สูงกว่าตัวเขาเองและเป็นผู้ปราบปรามระดับสูงของเชื้อสายเก่าแก่ของเขา อย่างไรก็ตามคำถามนี้ก็มาถึงอีกครั้ง ในเมื่อเย่เฟิงไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์กรนักล่าเขามาเป็นนักล่าได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเย่เฟิงไม่ได้พูดอะไรมากไม่สะดวกที่ไบลี่เทเลาจะถามเพิ่มเติม ท้ายที่สุดหากต้องตรวจสอบตัวตนปัจจุบันของทั้งสองฝ่ายกลับมีประวัติอันยาวนานและคงไม่สะดวกที่จะถามเพิ่มเติม เกี่ยวกับความลับของกันและกัน ให้เจ้าขวางทางให้ตายเถอะหัวกัวตงเตะศพอีกครั้งเพื่อระบายความโกรธจงฉลาดขึ้นในชาติหน้าและอย่ายั่วยุคนที่ไม่ควรไป มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่และไบลี่เทเลาเรียกร้องให้ทุกคนออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่ราชาแห่งเจียงนันจะไม่ส่งใครมาอีกแต่เย่เฟิงยินดีให้อีกฝ่ายไปส่งของที่ประตูต่อไปค่าของไข่มุกลึกลับนั้นเพียงอย่างเดียวในสายตาของเย่เฟิงก็เปรียบได้กับหัวหน้าของราชาแห่งเจียงหนาน ในเวลาเดียวกันด้านของเจียงนันแวงคนทั้งสองกลุ่มถูกส่งไปอย่างต่อเนื่องลักพาตัวไปเว่ยเว่ยและสกัดกั้นและสังหารเย่เฟิงไปครึ่งทางพวกเขาทั้งหมดหายไปผลลัพธ์สามารถจินตนาการได้มันไม่มีเหตุผลจริงๆเจียงนัน แวงตกใจและโกรธอีกทั้งยังตื่นตระหนกเล็กน้อยมีคนที่แข็งแกร่งมากมายถูกส่งมาทีละคนแต่ไม่มีใครสามารถเอาชนะเด็กแซ่เย่คนนั้นได้ สิ่งที่ทำให้เจียงนันแวงยอมรับไม่ได้ยิ่งกว่าก็คือถ้าเขาไม่สามารถจัดการกับเย่เฟิงได้เขาก็จะปล่อยมันไป เป็นผลให้คนที่ถูกส่งไปจัดการกับฝ่ายของเย่เฟิงหายไปทั้งหมด ไอ้พวกงี่เง่าเจียงนันแวงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและกำลังคิดว่าเขาควรจะเชิญผู้ที่แข็งแกร่งคนไหนมาโจมตีและสังหารเย่เฟิงต่อไป หรือเพียงสร้างพันธมิตรกับตะวันตกเพื่อจัดการกับศัตรูร่วมกัน ท้ายที่สุดแล้วในที่ประชุมเย่เฟิงลงมือฆ่าคนที่แข็งแกร่งจากประเทศตะวันตกด้วยตัวคนเดียว มันเป็นไปไม่ได้ที่ตะวันตกจะไม่ล้างแค้นนี้ ระหว่างเย่เฟิงและเอ็กซิกซี่จะมีการดวลที่ใหญ่กว่านี้แน่นอนและฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตายพ่อในเวลานี้เอาอี้อิงเฮาลูกชายคนที่สองแนะนำฉันแนะนำว่าคุณไม่ควรยั่วยุเด็กที่ชื่อเย่ในตอนนี้ อัญญประกาศคู่ท้ายที่สุดยังมีเรื่องใหญ่ที่ต้องทำในตอนนี้ดังนั้นมันไม่ง่ายที่จะวอกแวก ฉันได้ยินมาว่าเย่เฟิงกำลังจะไปทางใต้ด้วยและไม่ทราบรายละเอียดการเดินทางแต่เขาควรจะไปที่นั้นเดี๋ยวนี้หลังจากพูดแบบนี้เจียงนันแวงก็ค่อยๆวางโทรศัพท์ลงอย่างครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าหญิงห่าว คุณพูดถูกหัวขโมยตัวน้อยแซ่เย่มีเวลาและเรี่ยวแรงมากมายที่จะจัดการแต่การเปิด Medicine King Valley ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญเช่นนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งกว่านั้น พี่ชายและน้องชายคนที่สามของคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเด็กคนนั้นกำลังจะตาย และต้องการยาวิเศษของยาโอแวงกูอย่างเร่งด่วน ครั้งนี้การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของยาโอแวงกูดึงดูดความสนใจจากกองกำลังนับไม่ถ้วนในหมู่พวกเขาเจียงนานคิงยังอยากได้ยาวิเศษหลายชนิดในหุบเขา Medicine King ตราบเท่าที่ข้าสามารถเอาชนะยาวิเศษในหุบเขาราชาแห่งยาได้ ไม่เพียงแต่ข้าจะมีพลังเทียบเท่ากับพี่ชายของข้าเท่านั้น แต่พระบิดาเจ้าจะมีชีวิตอยู่ตลอดไปด้วยตอนนี้มีข่าวลืออย่างกว้างขวางในโลกภายนอกยาแห่งความเป็นอมตะนั้นได้รับการขัดเกลาใน Valley of the Medicine King ให้ผู้คนมีชีวิตตลอดไปและคงความเป็นหนุ่มสาวตลอดไป ทันทีที่ข่าวนี้ออกมาไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามมันทำให้ผู้คนเกิดภวังค์ไม่รู้จบและถึงกับอยากได้ส่วนแบ่งจากมันถูกต้องเจียงนันแวง แสดงท่าทางโลภยาโอแวงกูแต่ไขมันชิ้นหนึ่งต้องไม่ถูกสำหรับคนนอกเป็นเวลาหลายปีที่ฉันส่งคนไปค้นหาร่องรอยของยาโอแวงกูโดยไม่คาดคิดมันไม่ได้ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก พวกเขาริเริ่มที่จะปรากฏตัวในโลกจริงๆ 55 พระเจ้าช่วยฉันด้วยซึ่งแตกต่างจากการมองโลกในแง่ดีของเจียงนานแวงเอาอี้อิงเฮาค่อนข้างระมัดระวังเกี่ยวกับการปรากฏตัวของ Medicine King วันเล่ อย่างกระทันหันท้ายที่สุดเธอมักจะซ่อนตัวจากโลกภายนอกเสมอแต่จู่ๆก็ปรากฏตัวในลักษณะที่มีหน้ามีตาและถึงกับประกาศให้โลกรู้แต่มันก็น่าตื่นเต้นไม่เป็นไรเจียงนานแวงเข้าใจความระมัดระวังของเอา อี้อิงเฮาดังนั้นเขาจึงจัดแจงคราวนี้ฉันจะส่งนายพล4 คนจากลมฝนฟ้าร้องและสายฟ้าเพื่อพาคุณไปยังหุบเขาแห่งราชายา4นายพลจะอยู่ที่นั่นเพื่อทำให้หุบเขาแห่งราชายาน้อยของเขาแห้งพลิกฟ้าไม่ได้ขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่818ยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งดีอีกด้านหนึ่ง Medicine King วันเล่นับตั้งแต่มีการเปิดหุบเขาที่มีชื่อเสียงกองกำลังต่างๆได้ส่งของขวัญแสดงความยินดีต่อกันและพวกเขาจะมาแสดงความยินดีในช่วงปลายเดือน หุบเขาเหยาวังที่ถูกทิ้งร้างค่อยๆกลายเป็นที่พลุกพล่านและมีชีวิตชีวาและในลานที่เงียบสงบชายวัยกลางคนร่างกำยำค่อยๆถอดผ้าพันแผลออกช้าๆเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าทางการและเตรียมออกจากหุบเขาลี่จันเชิญ คุณจะไปไหมในเวลานี้เด็กสาวคนหนึ่งนำถาดชาหอมกรุ่นมา เมื่อเห็นว่าลี่ยูไบเปลี่ยนเป็นชุดเก่าที่เธอมีเมื่อเธอมาเธอกำลังจะจากไปประตูไกลถ้าเย่เฟิงอยู่ที่นี่ เขาจะต้องจำผู้หญิงคนนี้ได้เป็นคนที่อ้างว่ามาจาก Valley of Medicine King เพื่อทดสอบเย่เฟิงในคืนนั้นหลังจากที่เธอพ่ายแพ้ต่อเย่เฟิง เธอก็ถูกเย่เฟิงหลอกให้เปิดเผยตำแหน่งที่ซ่อนอยู่ของเหยาวังกูอย่างเป็นทางการเซี่ยวหวนขอบคุณที่ดูแลฉันในวันนี้ลี่ยูไบกล่าว ฉันหายจากอาการบาดเจ็บแล้วดังนั้นฉันควรจะไปได้แล้วยังไงก็ตาม บอกลาอาจารย์กูแทนฉันขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันเซี่ยวหวนกล่าวว่าลี่จานเชิญยินดีต้อนรับการรักษาโรคและการช่วยชีวิตเป็นหน้าที่ของหมอของเรา ลี่จานเชิญได้โปรดอย่าลืมความไว้วางใจของวันเล่มาสเตอร์ของเรานี่เป็นเรื่องธรรมชาติลี่ยูไบกล่าว อย่างจริงจังฉันลี่ยูไบจะไม่มีวันผิดสัญญาแค่อย่ากังวลขณะที่พูดในที่สุดลี่ยูไบก็หยิบกระบี่ของเขาขึ้นลาก่อนและจากไปฉันจะไปหาคุณ เซียวฮวนเดินตามหลังด้วยความชื่นชมท้ายที่สุดนี่คือหนึ่งในเทพเจ้าแห่งสงครามที่ปกป้องแดเกียและเขาเต็มไปด้วยความกล้าหาญตั้งแต่หัวจรดเท้าและเขาแข็งแกร่งกว่าเด็กผู้ชายในวัยเดียวกันในกูเน ทั้งสองกำลังเดินออกไปทันใดนั้นก็มีอีกสองคนเข้ามาข้างหน้าพวกเขาต่างฝ่ายต่างมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจลี่จันเชิญหญิงผิวขาวมาที่หุบเขายาโอหวางด้วยความช่วยเหลือของ LAO โมซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังจากเห็นลี่ยูไบเธอก็แสดงรอยยิ้มขี้เล่นคุณจะกลับไปเร็วๆนี้ไหมใช่ลี่ยูไบพยักหน้าแต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่โมผู้เฒ่าที่บาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจด้วยแขนข้างเดียว จากการสังเกตของลี่ยูไบเขาพบว่าแม้ว่าคนคนนี้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสบางทีอาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บแต่เขาก็ไม่สามารถปกปิดออร่าแห่งการฆาตกรรมทั่วร่างกายของเขาได้อีกต่อไปและเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นนักฆ่าลี่จานเชิญ ขอแสดงความนับถืออย่างยาวนาน LAO โมแซงทำเป็นผ่อนคลายและทักทายลี่ยูไบเชิงรุกราวกับว่าหนูเริ่มทักทายแมวซึ่งน่าตื่นเต้นมากลี่ยูไบไม่ได้คิดอะไรอีกแล้วพยักหน้าให้ทั้งสองจากนั้นหันหลังและจากไป ท้ายที่สุดต้องขอบคุณไปงูผู้แปลกประหลาดคนนี้ที่ส่งเขาไปที่หุบเขาราชาแห่งยาและช่วยชีวิตเขาไว้หลังจากเห็นลี่ยูไบแล้วเซี่ยวหวนรีบกลับมาและมองไปที่ผู้หญิงผิวขาวที่เพิ่งกลับมา ในอีกด้านหนึ่งของหญิงผิวขาว LAO โมก็ถูกจัดให้อยู่ในวอร์ดเพื่อรอการรักษาของกูซูพี่ชายคุณพาใครกลับมาเสี่ยวหวนถามด้วยความเป็นห่วงคุณไม่ได้กลับมาหลายปีแล้วและทันทีที่คุณกลับมา คุณก็นำคนตายกลับมาแล้วก็นำคนพิการกลับมาด้วย เฮ้อฉันไม่รู้จริงๆคุณจะทำยังไงดี อัญญประกาศคู่เขาเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับฉันเราต้องรักษาเขางูขาวย้ำคุณพูดแบบเดียวกับลี่จันเชิญเมื่อครั้งที่แล้วเซี่ยวหวนเตือนอย่างช่วยไม่ได้นี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน หญิงชุดขาวจ้องมาที่เธอเสี่ยวฮวนกลอกตาแล้วพูดอย่างใจเย็นว่าอยากฟื้นแขนที่หักงั้นเหรองั้นก็ต้องไปหาแม่ของเราเพื่อรับการรักษาสิทำไมคุณถึงบ้าไคกูมีชื่อเสียงมากมันสามารถใช้เพื่อบอกโลกได้หรือไม่คุณกลัวที่จะดึงดูดศัตรูเหล่านั้นจากอดีตงั้นเหรอเธอไม่คิดเหรอว่าด้วยยาเพียงเล็กน้อยที่เธอค้นคว้ามาเธอสามารถควบคุมกองกำลังหลักทั้งหมดและทำทุกอย่างที่เธอต้องการได้แล้วเงียบเห็นว่าพี่ชายคนโตพูดคำเหล่านี้เขารีบขยับตัวเพื่อเงียบและหยุดพูดเรื่องไร้สาระคุณมาจากฝ่ายไหนคุณพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ได้ไหมอย่าทำลายธุรกิจของแม่ฉันคุณเป็นคนโง่เหรอฉันแนะนำให้คุณอย่าเสียความพยายามโดยเปล่าประโยชน์หญิงชุดขาวเตือนอย่างเย็นชาคุณนั่งมองท้องฟ้ามาหลายปีแล้วฉันไม่รู้ว่าในโลกภายนอกมีคนที่แข็งแกร่งกี่คนฉันดิ้นรนในโลกภายนอกมาหลายปีแล้วและฉันรู้สึกไร้พลังคุณยังต้องการใช้ยาควบคุมคนอื่นถ้ามันง่ายขนาดนั้นจริงๆกูจู่ผู้เฒ่าคงปกครองโลกทั้งใบไปนานแล้วแต่เสี่ยวหวนพูดอย่างโกรธเคืองแล้วเราจะทำอย่างไรทุกคนในโลกล้วนนอกตัญญูกลัวอำนาจและไม่มีคุณธรรมครั้งหนึ่งการละครั้งหนึ่งเรา Medicine King วันเล่แขวนกระถางเพื่อช่วยโลกฉันไม่รู้ว่ามีคนช่วยชีวิตกี่คนแต่คนเหล่านั้นไม่เพียงแต่ไม่รู้จักขอบคุณแต่ยังโลภยาวิเศษในหุบเขาของเราและแม้แต่ต้องการที่จะรับมันเพื่อตัวเองอัญญประกาศคู่ยาที่ดีที่สามารถรักษาโรคและช่วยชีวิตสามารถกลายเป็นยาพิษเพื่อควบคุมผู้อื่นเซียวฮวนพูดอีกครั้งในระยะสั้นเราไม่สามารถซ่อนที่นี่ได้ตลอดชีวิตและทั้งหมดเป็นเพราะฉันครั้งแรกที่ฉันออกไปฉันเปิดโปงที่อยู่ของฉันและไม่ช้าก็เร็วมันจะสร้างปัญหาในหุบเขาใช่ปล่อยมันไปดีกว่าอาศัยอยู่ที่นี่ต่อไปพี่ไม่ได้บอกว่าโลกของนักฆ่าจะรวมเป็นหนึ่งเร็วๆนี้พี่จะมาช่วยเมื่อถึงเวลาหญิงชุดขาวพยักหน้าและพูดว่าลืมมันไปเถอะยังไงซะคุณได้เริ่มทำมันแล้วดังนั้นคุณอาจจะแค่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทำให้สิ่งต่างๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสงสัยเมื่อข่าวยาออกมาคงจะระเบิดโลกแน่ๆในเวลานั้นยาโอแวงกูจะไม่ได้รับอนุญาตให้เคลื่อนไหวและโลกภายนอกก็จะสามารถใช้สมองของมนุษย์เพื่อเล่นสมองสุนัขได้ขอบพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ